ถ้าในพรหมชาลสูตรนะใครดูพรหมชาลสูตรมาเนี่ยพระพุทธเจ้าพระองค์เป็นพระพุทธเจ้าเพราะอะไร เพราะพระองค์รู้เหตุเกิดความดับอัสสาทะอาทีนวานิสรณะของเวทนา แล้วก็ตอนท้ายของสูตรพระองค์ก็แสดงเหตุเกิดความดับ อัสสาทะอาทีนวานิสรณะของผัสสายตนะหก แล้วตอนท้ายสุดก็บอกเทวดาและมนุษย์เนี่ยจะเห็นตถาคตชั่วยังมีชีวิตอยู่เท่านั้น หลังจากดับขันธ์ปรินิพพานไปแล้วก็ไม่มีใครเห็นแล้ว พันถ้าเอาไปเจริญเอาไปตรึกนะแล้วก็มูลปริยายสูตรนะก็อยู่ในสิ่งเหล่านี้ทั้งหมดด้วย เป็นโครงสร้างเรียกว่าใช้ได้ทั้งปิฎกสามในสิ่งเหล่านี้นะพันธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็เน้นแสดง สิ่งเหล่านี้ด้วยพันจะเห็นทั้งมัชฌิมาปฏิปทาเห็นเห็นเยอะแยะไปหมดเลยนะแต่ว่าต้องไปเจริญจริงๆนะแล้วจะร้อยจะสัมพันธ์กันแต่อย่าลืมว่าสิ่งนี้คือชีวิตของเรา ก็ อย่างว่านะวิธีที่จะสามารถตรึกเพื่อที่จะให้ซ่องเสพคิดในสิ่งเหล่านี้ได้นานๆนะนะคิดในแง่จูฬราหุโลวาทสูตรก็ได้ที่ถามแต่ละอย่างเลยนะ เที่ยงหรือไม่เที่ยงเนี่ยจักขุเที่ยงหรือไม่เที่ยง หรือจะคิดแบบบทว่าสัมมาสัมพุทโธในการเจริญพุทธานุสติก็ได้ว่า จักขุจักขุสมุทัยจักขุนิโรธจักขุนิโรธคามินีปฏิปทาก็ไล่ไปตั้งหกสิบคือเข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างก็ไม่เป็นไรเราทำอะไรทีเดียวแล้วเข้าใจทุกอย่างเลยมีไหม ไม่มีพันก็เอาบ่อยเข้าว่านะ แต่ทีนี้ว่าบ่อยเข้าว่านี่มันอาทิตย์ละครั้ง นานไปมั้ง